ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาเมาส์คลิกติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ หรือว่าเม้าส์เบิ้ลนะครับ แบบป่าเถื่อน อันนี้เป็นคลิปเก่าผมนะครับ เมื่อ สาม ปีก่อน ผมเห็นมันเก่าแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำเป็น คลิปใหม่ขึ้นมานะครับ แต่เนื้อหาเดียวกันนะครับ คุณจะดูของเก่าก็ได้ หรือว่าของใหม่ก็ได้นะครับ บางท่านอาจจะเคยดูคลิปเก่าผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ดูกันนะครับ แปะไว้ข้างใต้คลิปเก่า คลิปคลิปเก่าก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปใหม่นะครับ เนี่ยครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เจอปัญหานะครับ เม้าส์เบิ้ลนะครับ หรือว่าคลิกติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ กรณีนี้คือไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ คุณทำตามวิธีที่ผมจะสอนต่อไปได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูคอมเมนต์นะครับ หายจริงหายเฉยนะครับ ส่วนมากขำเลยนะครับ บางคนนะครับ ไม่นึกว่าจะหาย เพราะอะไรถึงว่าไม่นึกว่ามันจะหายได้ ก็เพราะว่าวิธีการที่ผมจะสอนก็คือ ผมจะเกริ่นๆสักหน่อยนะครับ คือจากให้เราถือเมาส์ไว้อย่างเงี้ยแบบในรูปนะครับ ห่างจากพื้นประมาณหนึ่งศอกนะครับ คุณจะหาผ้าบางๆ หรือว่าแผ่นรองเมาส์ หรือว่าจะไม่มีอะไรรองก็ได้ ให้คุณถือเมาส์นะครับ ห่างจากพื้นหนึ่งศอก คว่ำมาลงอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปที่ผมถ่ายไว้นะครับ ให้คุณดูต่อไปนะครับ แต่ในที่นี้ก็เกริ่นสั้นๆก่อนนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่รับประกันนะครับว่าจะหายนะครับ แต่ถ้าพังก็อย่าโทษกันนะครับ คุณต้องคิดตัดสินใจให้ดีก่อนนะครับ ว่าถ้ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วดีกว่าต้องไปซื้อเมาส์ใหม่นะครับ คุณทำตามผมได้นะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าเดี๋ยวถ้ามันพังไม่มีเมาส์ใช้ก็อย่าทำนะครับ ให้คุณมั่นใจจริงๆนะว่าทำเหมือนมันไม่เดือดร้อนคุณนะครับ ก็ทำตามนะครับ เดี๋ยววิธีการนะครับ คุณตามมาดูต่อไปเลยนะครับ ผมจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ดูนะครับครับ
ครับ คราวนี้สำหรับวิธีการนะครับ แก้ปัญหาเมาส์คลิกติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ หรือว่าเมาส์เบิ้ลนะครับ ให้คุณนะครับหยิบเมาส์ขึ้นมานะครับ เมาส์หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมานะครับ ให้คุณกะระยะนะครับ จากพื้นนะครับ ประมาณหนึ่งศอกนะครับหนึ่งศอก แล้วก็คว่ำไปอย่างนี้นะครับ คว่ำไปอย่างนี้นะครับ คว่ำให้อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยปล่อยมือนะครับ แต่ว่าคุณต้องดูก่อนนะ ถ้าใกล้จอคอมนะครับ อันนี้ผมแค่สาธิตให้ดูนะครับ ใกล้จอคอมนะครับ ให้พึงระวังนะครับ เดี๋ยวกระเด้งโดนจอแตกนะครับ เป็นเรื่องอื่นอีกนะครับ ให้หาที่โล่งๆนะครับ คุณจะเอาแผ่นรองเมาส์ปูไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ปูก็ได้นะครับ คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ อาจจะไม่หายทุกคนนะครับ แต่ถ้าที่คุณดูในคอมเมนต์ที่คลิปนะครับ ส่วนมากก็หายนะครับ พอคุณคว่ำไว้อย่างนี้นะครับ ให้ปล่อยมือนะครับ ปล่อยให้มันตกนะครับ ตกกระแทกพื้นนะครับกะระยะหนึ่งศอกนะครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ ปล่อยเสร็จให้ตัวเมาส์นะครับ กระแทกกับพื้นนะครับ แล้วก็ลองใช้ดูดูว่าหายหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าพังอย่าว่ากันนะครับ ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือเคสที่ว่าไม่มีอะไรจะเสียนะครับ ครับอย่าง ครับ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ